ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยทุกท่านนั่นเองนะที่เรื่องผม แบบนี้ผมเป็นใครจะมาเรียกท่านสมบัติในแบบสงครามของที่แข็งแกร่งนะ เป็นตัวละครที่เหมาะในการ VP ทุกอย่างหมดเลยนะ ก็ skill แรกเป็นการดึงดูดอันนี้นะก็คือ skill สองก็จะเป็นการใช้พายุซึ่งมันจะปกติมั้ง skill สามใช้ผนึกโคโจนะครับมันคือการผนึกโคโจ skill สามผนึกโคโจหรือว่า XD ไม่ใช่ นี่นะคือเราตามคู่วนกันไปก็จะเป็นการใช้ กด skill ที่ สองก็คือการใช้เหมือนเดิมแต่ว่า ทางนี้ครับก็คือเพื่อนผมไม่มายุ่งเกี่ยวเรื่องชาวบ้าน ผมรู้เลยกูก็บอก ครับแต่กูก็บาด มันไม่โดน skill ที่สี่คือการแดนไปหามัน ว้าว อุกกาบาต เรื่องเราจะมาดูรีวิว skill สามแบบชัดเจนนั่นเองนะครับ skill สามเมื่อเราใช้โดนนะครับ ก็จะเป็นการแบบนี้เป็นการลากมันไปพื้นแล้วก็ การยิงนะครับด้วย แอปแจ็คแปะ